สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสู้ขู่สู้คนสู้หม่องสู้บอล สบายดียามแรงพี่น้องตอนนี้ก็หกโมงแล้วพี่น้องเอ้ยฝนหักกระเซ้าตก ลองดูฝน โพดโพ แห้งเติบพี่น้องเอ้ยสังเกตน้ำอยู่ผู้อยู่ข้างหน้าภูเขามามาบ เท้าแม่เขาคั่วพี่น้อง เนี่ยเฒ่าแม่เขาคั่วแล้วมือ สบายดีเฒ่าแม่
หาบอดอิงก่อน
ป้าตัวสากยาว
สบายดีพี่น้องกำลังเฮ็ดกินยำแรง
เมนูหยังบาทนี่
แกงเฮ็ด นี่ดิ แม่แกงเฮ็ดและกะสิป่นเฮ็ดไข่
แกงเห็ด แกงเห็ดร้านสาวเอามาให้พี่น้อง
ร้านสาวเอามาให้แต่ตั้งแกงและตั้ง
มา เปิดแฟลชก่อน
ป่น
พี่น้องเอ้ย
เด้
เนี่ยพี่น้อง ปูยัง
แซ่บแซ่บนะแม่แกง
หายยังหวนๆอยู่
ตัวนี้สิป่นเฮ็ดไข่นี่
พริกไข่บ่คือใส่เบิร์ดรสพริกนะ
ฮะแต่มันเผ็ดดิ
รส เผ็ดๆหน่อยๆนานหมด ทำไมปนเห็ดไข่เพิ่นว่าพี่น้อง อาหารแรงเฮามื้อนี้ร้านสาวเอามาให้
เดี๋ยวสักก่อนยังมันแหละ ตำแหลกง่าย
จะตำใส่หัวผักนำเลยบ่
โดย
หัวผักนำแล้วเพิ่นว่า
ใส่หัวผักแล้วก็ มก ไปตำใส่
อืม
แต่หอม
แซ่บแท้แน่นอนพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่โซ่ฝีมือมื้อนี้ ดอกใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่ได้เห็ดไข่ค่ะ
เฮาแกงสองดอกพ่อแม่เอ้ยมันมันเถาแฮง
อืม
เฮาเลยเลยเอาลงใส่หม้อแกง
ตัวนี้แม่สิเอาไว้กินกับข้าว
เป็นนัวพี่น้อง เกลือใส่แต่ตำแจ่วแล้วบ่หรือใด
ท่านได้ใส่
อืม เกลือลงคนนะ โอ้ดับเบิดขึ้นนอนสิได้บ่
แค่เยอะจะทำมันไหว
เกลือลงพี่น้อง มาพริกเขาแม่ตำแล้วใส่พริกดิบเพิ่นว่ะ
ใส่พริกดิบ ใส่หอมหัวผัก
ป่นเห็ดไข่พี่น้องเอ้ย ใส่กับหัวผักเพิ่นว่าเพิ่นตำมื้อนี้ เมนูเฮามีทั้งแกงมีทั้งป่นพี่น้องมื้อนี้แซ่บแท้แน่นอน
มันก็ได้ก็แซ่บอยู่แซ่บเห็ดไข่นะ
บ่เบื่อนะแม่เนาะ
อืม
ป่นยามใดก็แซ่บอยู่ซั่นคือว่า
คนยามได้ก็แซ่บกูเชื่อ
เออ ป่นยามใดก็แซ่บยามนั้น
ไข่ติม
มาตักแกงก่อนพี่น้องเอ้ย อาเท่าพี่น้อง เห็ดเผิงลายมือสีเหลืองเนี่ยอ้อยห้อยเลย ปาดเท่าพี่น้องคุณ
เด้
สิกินเพื่อเด้อพี่น้องเด้อ ยกขน้อยกินเพื่อ เปิดเด้อ
ได้หลายเด้น่าฝากไปกิน
แสบแสบพี่น้องเอ้ย สดน้ำ โอ้ตอกปรุงตุ้มๆนะ เนี่ยพี่น้องอันนี้ไว้ปั้นเศร้าพี่น้องนี่
นี่สิไป เหลือใส่
โอ้ยลืมให้พี่น้องเบิ้งมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ได้กินข้าวน้ำกันเด้อ่
นี พี่น้องเอ้ย
กินข้าวน้ำกันเด้อ
แจวเฮาอันนี้ แกงเห็ด
มันนี่จี ถ้าเกลือจังหน่อยแต่ก็กิน
แกงเห็ด
ป่นเฮ็ด
เพิง ใส่เห็ดละโงกเหลืองพี่น้องเอ้ยป่นเห็ดไข่
น้ำเรื่องอ่อนต่อมเนาะ
แม่น เหลืองยอนเห็ดเผึ่งบ่เฮยยัง
น้ำเฮ็ดผึ่งแล้ว
แจ่วพริกดิบหมดจอมากินน้ำกันพี่น้องสู่คู่สู่คน
เด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ
เดี๋ยวหลายใหญ่ห้าง มาแซ่บมานัวน้ำกันพี่น้อง
เฮ็ดแซ่บๆได้มื้อนี้
กล่องก็คืออยากเอียง
ลาบจีนก็ยังมาแซ่บท่อ
ตัดสิ่งกับโบปานบ่
อืม
ไฟดับนี่พี่น้องเรื่องเรื่องนะ เรื่องไหม
เอามา
พอพ่อจะคิดไปแล้ว บายดีพี่น้อง ข้าวแรงน้ำกันพี่น้องสุขุสุคน มาเด้อเอ้ยเด้อกินข้าวแรงน้ำน้องเด้อแกงเห็ดละโงกใส่เห็ดเพิงมื้อนี้ แล้วก็ป่นเห็ดไข่แล้วก็
มามา มากินน้ำกัน
แจ่วพริกดิบเนาะแล้วก็พี่น้องเฮาสู่ขู่สู่คนพี่น้องนะ เอฟ ซี เฮาที่เขามาเบิ่งที่เขามาชม ก็มากินข้าวแรงน้ำกันพี่น้องเนาะ ผู้อยู่เมืองไทยเมืองนอกก็ดีเมือง ลาวเฮาก็ดีเนาะอยู่ทุกๆหม่องทุกๆบอนพี่น้องมากินข้าวแรงน้ำกัน เมนูเฮา ป่นเห็ดไข่พี่น้องวันนี้
ค่ำ
น้องเจนนี่มาฝาก
ทั้งแกงทั้งป่นร้านเช้าเอามาผ่า
อ่าบวง
ได้แนวกินแล้วเพิ่นก็แล่นขึ้นมาส่ง
โอ้ยแซ่บๆพี่น้อง ฮอด อืม <coughs> อืม เนี่ยดัง เนี่ยดังนะจังหน่อย เมนูน้อยเพิ่นกินแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นกินก้อนแล้ว กินแต่สอง แม่ลูกมื้อนี้
ค่ำแล้วก็บ่ไปอยู่ไปนอนแมงวัน
นี่นอนอยู่บ่แม่
ยักแล้วไปจากน้ำมัน แต่ห้าก็ยังนอนค่ะ
เจ้า เจ้าบินอยู่เมื่อคืนไปแล้ว อืม ดีมิวเขาเนี่ย บรรยากาศย่ำค่ำพี่น้อง ฝนตกหลังฝนตกเนี่ยเนาะ ไฟกระดับเอ้างมกินข้าวมื้อเนี่ย
ฮ้อนก็ฮ้อน นอนได้หรือบ่แล้วมื้อนี้
พี่เดียว
คันบ่มาแล้วพอแห้งเนาะ
อืม
อย่าเด้อ แต่เก่าเคยทับเพิ่งอยู่ไหม
ก็เบิ้งคนเช่าเราไปกลับมา
อืม
คันมีว่า นับคนบ่เฮ้ยหยังนะ
อืม
แล้วแล้วมือหนึ่งสองมือนะ เพื่อก็จะมาปลูกคุณบ่ฮะ ต้องเฮือนลงทง
มีทางเฮ็ดนาอะไรอ่ะ
ไทย
ไข่ใส่กันพี่น้องเอ้ย
เพิ่ง
รวมเลยมา
จะอ่อนเขาผู้ไปได้ เป็นหูเป็นตา ผู้ไปถึกหม่องผู้ไปบ่ถึกก็บ่ได้เพราะได้ได้แกง
แม่นนะ
ถ้าจะว่าแล้วแล้วพวกเซียนเขาเคย
ผมก็ผมก็จะเคยได้
เคยไปเคยได้หมองนั่นหมองนี่เขาจื้อ
ถ้าไปครัวหาเลยก็
มันก็ได้
บ่ได้หลายดอก
ถ้าร้านไปไปแล้วนะครับได้ โอเค เขาไปจักโค ย่าไปนั่นไง แต่ก็รถมาทอดนะ
ไปบ่
ไปสิข่าวตอนนี้ เอาเขา <laughs> จอดรถไว้แล้วก็ไป เอาดอนนี้เด้อ พวกเขาอันนั้นเขาไปเยื่องกลางคืน
แต่แม่ดอก
เขามา
ดอกหนึ่งในสามคำไม่นะ ใช้ได้หลายนะวะ
ดอกใหญ่
เอาให้สุด ใช้ได้หลายนะจะไม่แห้ง
คือเก่า
บ่คือได้แม่เลย เขากินอาหารหลายกับ สรรพคุณสารอาหารก็หลาย
แม่มันก็เคยกินโตเลย
คันเขากินน้อยกับ สารอาหารก็น้อยกับบ่ตุ้ย มุมมืดกินข้าวพี่น้องเอ้ย รับดูบ่แม่คันฝนตกเลยอยากรับดูบ่บ้านเฮา
ลำบาก ว่าแต่พ้นตก เทื่อบริตกก็ยังกระดับ
อืม
บ่เฮิง
นี่เฮ็ดเผิงดอกไง
แบบว่าเขาอัน เฮ็ดไฟหันนี่นะคือที่แม่ กระดับไว้
อืมคักๆพี่น้อง
นมไหลกับบ่แซ่บบ่เห็ด มันก็อยู่บ้าน
เฮ็ดหยังคือกันบ่
อืมก็อยู่หุ่งๆแซ่บ เอาไรก็บ่แซ่บ
อืม ของวันเนาะ แบ่งแต่เว้นนี่แห้งที่ไร
อืม ทำยัง
ผ่าห้องพี่น้องไว้คืนครับ
ได้อ่านบ่ ได้อ่านบ่ปกติ
นี่ บอกเขาไม่อ่านตรงไหน
ทางนั้นน่าเท่าไหร่วะ
อ่านแล้ว ดับไปแล้ว
นี่รอแต่ทางนี้
อืม
แบบเดียวนี้ข้ามมันแล้วรออยู่ทางนั้น
แต่แม่แกงใส่ สมยอดติ้ว นี่ดอก
เอามากันยัง
ดอกนุ่มมันใส่งก
กินแล้วนะจะจักหาแต่แม่
ลุยอยู่ฉันได้ลูก อืม เน้นๆทุกคำพี่น้องเอ้ย
อ่อนถึงเจ้ากินแซ่บ
<laughs> ไม่น้อยยังนุ่ม
แม่ละเอาเข้าบาดได้ก็เพราะปานนั้นละ
อืม
อันความกินกินแล้วก็บ่อยากลำ
อยากล้ำเมนูเก่ากำลังกิน <laughs>
เจ้ากำลังกินแซ่บเขาก็ตะกี้กันแนวนี้นะ
อืม
เข้ามันแล้วก็คือเก่า
แกงไม้กินชั่วคราวก็ได้ว่าจะกิน
โอ้ย แกงคู่มือยามแรกนะแกงคู่มือปีนี้ก็ดี
อืม
ท่าน น้ำไม่ลายแล้วเพิ่นบ่อยาก
อิ่ม
ริมขึ้นมัน
เฮ็ดได้ดีปีเนาะ
อืม ผลดี
ได้ยินข่าวแต่ช่วงวันลงมาก็ได้ยินว่าเฮ็ดออกตั้งแต่เดือนสี่
กินเฮ็ดแต่เดือนหา เดือนที่เด็กเขาได้กินเฮ็ดปวกเดือนหามากก็ได้กินเฮ็ดปวก
อืม
เฮ็ดละโงกห้องก็ออก
คนเล่งเนาะจากในออกเฮ็ดละโงกเนาะ
อืมอืม เฮ็ดเพาะ
อืม
ที่นี่ก็ออกละ จะมือเพื่อนจีไป ได้แห้งนะ ชักยาพี่น้องเอ้ย ข้าวบ่แซ่บ
เอาบ่แซ่บบ่
ไปทางไหนก็อ่อนแข้งอ่อนขา เอ้ยนี่เพิ่นว่าให้ไปข้าวสโลม
อืม
เป็นเลือดเหนียวแม่ หมอเพิ่นกวดเบิ่ง
ไปกดตังช่วงบ่แม่
อืม
ไปแล้วกดตังช่วงบ่
ปวดท้องชง นี่นะเจ้ามักขาจะล้มแล้ว
อืม
ชักยานะมันบ่ท้อง บ่ไหว
บ่บ่ทันใจบ่
อืมบ่ทันคือขาจะล้ม
อืม
เคยเหรอ
อืมอืม
ถึงเงินได้เหรอ
นี่ขึ้นเพื่อนเนาะ เอาไปแล้ว <laughs> ไปแล้วมา
อีแดงน้อยเด้อตัวนี้แล้วอันขึ้นไปเหี่ยวจัน ลงแม่
ทำแม่ถอยเลยพี่น้องเลย บุกผู้เดียว
นั่นแหละโพสต์ออกว่าเสือกตัวอันเจ็บปาก
เอากดแล้ว
อืมตัวนี้เหรอวะ
อืม
อืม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  เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ลงแม่ลงแม่
อืมแซ่บพี่น้อง
อีแดงน้อยเบิ้ง
ทำได้ก็แซ่บพี่น้อง
ลองแมงวันเลย
มาเรื่องสวยว่ะ
มัน บิน
จะได้ลำล่าเลยพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุสุขคนสุหมงสุบอล พอกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสำหรับคลิปนี้สบายดี